และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอน เลือดสลัดจ้าวทะเล บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตอร์ปิโดคำรณ หยุด สัญญาณแสงประกาศสิทธิ์มาใคร นาจาบันการัสส่งคำถามโต้ไปซีเดวิล เราจะหยุดเดี๋ยวนี้โปรดอย่ายิง นาจาบันการัสชะลอเครื่องค่อยๆเบาลงเป็นลำดับในขณะเดียวกันตอร์ปิโดทั้งสองท่อติดหัวรบพร้อมสับ ซีเดวิลตีลำขนานกลับซ้ายเข้ามาใกล้ทุกขณะและเบาเครื่องชะลอตามปืนทุกกระบอกหันเป้ามาทางเหยื่ออย่างเตรียมพร้อมใกล้ใกล้เข้ามาทุกขณะ จอมสลัดแทบจะไม่ยอมหายใจประสาททุกส่วนของเขาเขม็งเกลียวเครียดไปหมดอนาคตของนาจาบันการัสตัวเขาเองและลูกเรือทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับการคำนวณอันรอบคอบที่สุดของเขาคนเดียวภายในไม่กี่อึดใจข้างหน้านี่แหละถ้าซีเดวิลไม่จมนาจาบันการัสก็จมหรือมิฉะนั้นก็อาจจมทั้งคู่ถ้าหากตอร์ปิโดของเขาทำหน้าที่ของมันไม่ได้ผลเท่าที่ควร ไม่มีใครพูดหรือเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนอกจากสะกดกลั้นลมหายใจจับมองไปยังเจ้าปีศาจแห่งทะเลจีนและคอยฟังคำสั่งของกัปตัน ระยะนี้เป็นระยะที่เรียกกันว่างูกินหางไม่มีทางใดที่จะบ่ายเบี่ยงหลบหลีกได้แล้วนอกจากการทำลายล้างซึ่งกันและกันให้พินาศไปข้างหนึ่ง และทางฝ่ายนาจาบันการัสแสวงหาโอกาสอยู่อย่างเดียวคือการชะล่าใจของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ทราบถึงอานุภาพของอาวุธมาก่อนเคลื่อนตัวเองให้เข้ามาอยู่ในระยะอันแม่นยำและแน่นอนที่สุด หนึ่งพัน หลา แปดร้อย หลา หกร้อย หลา ร่นเข้ามาเป็นลำดับมือทั้งสองข้างของอดีตนายเรือเอกฤทธีนฤบาลแห่งราชนาวีไทยกำแน่นโดยเขาไม่รู้ตัว เข้ามาไอ้เพื่อนยากเข้ามาอีกอีกนิดเขาคำรามออกมาเบาๆ สี่ร้อยหลาทั้งสองฝ่ายสามารถมองเห็นได้ถนัดด้วยตาเปล่าปืนป้อมของซีเดวิลซึ่งจังก้ามาทำให้เย็นเยียบไปตลอดถึงไขสันหลังของฝ่ายนาจาบันการัส ตอร์ปิโดหนึ่ง สองพร้อม ในที่สุดอย่างชนิดเผาขนที่สุดไม่มีประวัติการยิงตอร์ปิโดใดที่ไหนกระทำได้มาก่อน ยิง ลูกตอขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วทั้งคู่พุ่งปราดออกจากท่อทะยานลงผิวน้ำมันกระโจนเล่นคลื่นอยู่ สองสาม ช่วงตัวแล้วก็มุดลงใต้ผิวน้ำปรีดิ่งเข้าสู่เป้าหมายตามระยะต่างๆที่ถูกกำหนดไว้เดินหน้าเต็มตัวขวาหมดฤทธีตะโกนสุดเสียงนาจาบันกรัตพุ่งปราดออกจากที่เดิมเลี้ยวขวาแทบจะเป็นเส้นตั้งฉากกับทิศทางเดิมเมื่อสักครู่นี้ทะยานลิ้วตัดหน้าซีเดวิลตั้งลำเป็นเส้นตรงกับหัวเรือฝ่ายตรงข้ามหลบวิถีกระสุนจากกราบซ้ายทั้งหมดขณะเดียวกันกราบซ้ายทั้งสองด้านก็แบะออกปืนทุกกระบอกเคลื่อนทะมึนขึ้นมาระดมยิงพร้อมกันหมดทุกกระบอกประเคนเข้าไปยังเป้าหมายซึ่งบัดนี้ไม่สามารถจะหลีกหลบอย่างใดได้ทันไม่กี่อึดใจนั้นเสียงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่นได้คำรามขึ้นกึกก้องไปทั้งท้องทะเลมันดังติดต่อกันสองครั้ง สรรพสิ่งบนซีเดวิลลอยคว้างขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับกลุ่มควันและเปลวไฟสีแดงเข้มแสบในตาอภินิหารในการระเบิดสั่นสะท้านมาถึงเรือนาจาบันการัส ตอร์ปิโดทั้งสองลูกทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์และแม่นยำที่สุด ลูกแรกวิ่งเข้าส่วนหัวและลูกที่สองจับกลางลำตัวพอดีปีศาจร้ายแห่งทะเลจีนหักกลางลำเห็นชัดทันตากระเซ็นน้ำที่แตกพุ่งเป็นลำลอยสูงหลายสิบฟิตสภาพของมันถล่มลงทั้งลำ การถูกพิฆาตอย่างเฉียบขาดกระทันหันโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่เปิดโอกาสให้ปืนกระบอกใดของมันทันโต้ตอบมาได้เลยแม้แต่นัดเดียว ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องซ้ำเติมอีกแล้วซีเดวิลกำลังจะจมลงไปต่อหน้าต่อตาภายในเวลาไม่เกิน สองสาม นาทีข้างหน้านี้ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าตายอย่างไม่มีโอกาสสั่งญาติ อำนาจของตอร์ปิโดขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วซึ่งเข้าเป้าหมายสำคัญพร้อมกันทั้งสองลูกอย่าว่าแต่เรือระวางขับน้ำเพียง สองพัน กว่าตันเช่นซีเดวิลเลยต่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นหมื่นๆตันก็จะต้องถล่มลงทั้งลำลูกเรือของเขาทุกคนผละออกจากหน้าที่วิ่งพลูขึ้นมาบนดาดฟ้าจับจ้องดูวาระสุดท้ายอันสยองของซีเดวิลอย่างตื่นตะลึงจอมสลัดเองหลับตาลงพร้อมกับถอนหายใจโล่งอก ให้ทองชิดไปลากแอนโทนีลีขึ้นมาดูซากอันขาดสองท่อนของซีเดวิลซึ่งกำลังแยกกันจมลงสู่ใต้ทะเลคนละส่วนนักค้าปืนเถื่อนจอมทรยศบัดนี้อ้าปากค้างตะลึงงันเบิกตาโพลงจับไปยังภาพนั้น ดูซิเต็มตาเขาพูดต่อยพ่อของซีเดวิลต่อยโคตรของความทรยศหักหลังของพวกมึงทั้งหมด เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แอนโทนีลีร้องออกมาอย่างหมดสติมือทั้งสองกำลูกกรงดาดฟ้าจ้องตาแทบจะถลนไปยังวาระสุดท้ายของปีศาจแห่งทะเลจีนกระทั่งทุกส่วนของมันลับพื้นน้ำลงจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่เศษวัสดุและคราบน้ำมันซึ่งมีเปลวไฟท่วมมองดูไม่ผิดอะไรกับทะเลเพลิงแล้วพ่อค้าปืนเถื่อนก็ซบหน้าลงกับฝ่ามือทั้งสองตัวสั่นเทิม ทองชิดลากเอาตัวไปขังไว้ตามเดิม เสร็จการพิชิตศัตรูจงอานสมุทรสวมคราบของเรือพาณิชย์ตรังกานูตามเดิมบ่ายหน้ากลับเป้าหมายด้วยอาการปกติเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ทิ้งเหตุการณ์ฉกาจฉกรรจ์ที่ไม่มีพยานรู้เห็นไว้เบื้องหลังนอกจากน้ำกับฟ้า